สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไก่ชนคนบ้านๆครับแล้วก็สบายดีครับ พี่น้องทั้งสปป.ลาวครับเนาะ ทุกคนที่เขามาติดตามก็ดีใจนะครับที่พี่น้องฟังสายมาติดตามเนาะมาฟังนำกันนะครับเนาะ แต่ก็ที่ฟังรู้เรื่องนะครับคนพื้นฐานภาษาเฮาก็คล้ายๆกันนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ขึ้นหัวข้อไว้ว่ายาบำรุงไก่ชนพันปีที่ถูกลืมแม่นบ่ครับ ครับเป็นจังคือว่าซั่นนะครับเนาะมันมีที่มาที่ไปตัว ก็คือพอดีมีเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับเพิ่นก็เป็นคนเลี้ยงไก่ชนเนาะเพิ่นเลี้ยงไก่ชนใหม่ เพิ่นเลี้ยงไก่ชนใหม่เพิ่นก็ได้วิธีการเบิ่งไก่มาแล้วแล้วก็ วิธีการฝึกมันการหยังออกกำลังกายของไก่เขาเนาะเพิ่นก็ได้มาแล้วแต่ที่เพิ่นขาดอยู่ก็คือเรื่องของ ยาบำรุงกำลังเสียยาให้มันกินเพิ่นว่า คันที่ไปซื้อยา กระปุกที่เขาเฮ็ดขายนะครับเนาะเพิ่นก็บ่ค่อยมีเงินนะครับเนาะ เพราะว่า ยาปูนึงก็หลายตังค์ครับหลายร้อยบาท อันก็สิไปตีไก่ราคาร้อยราคาพันจังซี่มันสิคุ้มบ่นะครับเพิ่นก็ถามมาครับเนาะเพิ่นก็เลยเฮ็ดเอง เพิ่นก็ไปเลาะเบิ่งอะล่ะเลาะเบิ่งสูตรส่วนมากเขาเจ้าก็สิเอาปลาช่อนเฮ็ดนะครับปลาช่อนเฮ็ด เพิ่นก็เลยมาถามว่า พี่มันมียาอิหยังที่มันดีกว่าปลาช่อนบ่เพิ่นว่า เพิ่นก็บ่อยากลงทุนหลายแต่ว่าเพิ่นอยากได้ของดีนะครับเนาะ ก็ <laughs> เป็นธรรมดานะครับเนาะผู้ใดก็คือกันนะครับเนาะผมก็เป็นเองครับบ่อยากลงทุนหลายแต่อยากได้ของดีนะครับเนาะ ก็เลยมาเกิดไอเดียว่าเอ๊ะมันเกิดเป็นคำถามที่ดีมากเลยเพราะว่าช่วงนี้ งานเราก็บ่ค่อยมีโควิดเข้ามาเด็กวัยรุ่นหลายๆหรือว่าเซียนไก่ใหม่ก็หลายเขาเจ้าก็คงสิอยากรู้นะครับเพราะว่าผมก็เคยเป็นจั่งซั้นมาก่อนครับเนาะอยากรู้อยากศึกษาว่า มันเป็นจั่งใดเพราะว่าเรานิสัยคนมักไก่ชนนี่มันมีเลือดนักสู้อยู่เต็มตัวเลยครับเนาะมันสู้ทุกอย่างเลยครับ เราเฮ็ดประสบความสำเร็จโดยฝีมือเจ้าของเรายังภูมิใจเนาะ ก็เลยจะเอาสิ่งที่ความรู้ที่ผ่านๆมามาบอกมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับทราบเนาะ ก็เกี่ยวกับยาวิธีการเฮ็ดยาไก่โบราณเขาเจ้านะครับแต่ส่วนมากซุมื้อก็สิบ่ค่อยเห็นก็ซื้อเอาเนาะซื้อเอาก็ดีครับของเขาเจ้าดีเขาพัฒนาแล้วก็ดีครับแต่ว่าคันทางบ้านเรามันอาจสิเข้าบ่ถึงกันบ่ครับเฮ็ดเองก็ได้ครับ มื้อนี้ก็สิมาบอกอยู่2ตัวยาครับ2ตัวยานะครับที่เป็น ตัวยาสำคัญครับสำหรับ ให้ไก่กินนะครับเนาะ เริ่มนะครับตัวยาที่1นะครับเนาะก็คือ นอกเหนือจากปลาช่อนนะครับมันก็จะมีอีกคือปลากั้งครับ ปลากั้งหรือปลาก้างครับหรือปลาคอกั้งบ้านเราครับ มันเป็นปลาน้ำจืดครับมันก็ลักษณะมันเป็นสายพันธุ์เดียวกับปลาคอแต่ว่า มันก็สิมีพิเศษกว่าปลาคอบ้านเราครับเนาะ ตัวมันนี่สิน้อยกว่าปลาคอธรรมดาเราหรือว่าปลาช่อนจะเล็กกว่าปลาช่อนธรรมดาเราครีบมันจะออกสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินนะครับมันจะเป็นปลาอยู่ตามไร่ตามนาครับตามห้วยบ้านเรานะครับเนาะ ปลาตัวนี้ถ้าพูดถึงคุณค่าทางอาหารเนี่ยมันก็เหมือนกับปลาช่อนทั่วไปนะครับนะแต่มันจะมีความพิเศษยังไงด้วยครับเพราะว่าในปลาตัวเนี้ยมันจะมีสารบางอย่าง สารตัวเนี้ย ไม่รู้เป็นสารอะไรแต่ว่าคนที่บ้านผมนะ เขาจะไม่ให้คนที่ผู้หญิงที่คลอดลูกใหม่กินนะครับ เขาบอกมันคลั่มผิดกรรมนะครับเนาะมันผิดสำแดงประมาณนี้ แล้วก็คนที่ป่วยเป็นโรคนะโรคบางอย่างเขาก็ไม่ให้กินนะเพราะว่าผิดสำแดงผิดกับโรคพวกนี้มันไม่ถูกกัน แต่ไก่ชนเนี่ยกลับเป็นสิ่งที่ดีครับพี่น้อง พอเอาไปให้ไก่ชนกินนี่ไก่ชนจะมีกำลังวังชาจะคึกนะครับ คึกกว่าปกตินะครับเนี่ยตรงนี้ที่มันแตกต่างจากปลาช่อนทั่วไปนะครับเนาะเขาเลยนิยมเอามาทำยาไก่นะเนาะ ทีนี้เพื่อนๆรู้แล้วมันเป็นปลากั้งได้นะแล้วตัวยามีอะไรบ้างถามมาใช่ครับมีอะไรบ้างที่ผสมกันใช่ไหมครับเป็นยาลูกกลอนนะครับเนาะ สมมติว่าอัตราส่วนนะพี่น้องก็ถ้าอยากทำเยอะก็ตามเยอะแต่ทำน้อยก็ลดหลั่นกันไปเช่นตัวอย่างเช่นว่ามีปลาช่อนมา1กิโลปลากั้งมา1กิโลครับ เราได้ปลากั้งมา1กิโลแล้วตัวอย่างที่2คือหอยจุ๊บนะครับหอยจุ๊บ เพื่อนๆหาเอาลูกมันครับตัวเล็กครับ ตัวเล็กๆอ่ะเอามาทำความสะอาดดีๆต้มดีๆต้มให้สุกแล้วก็เอาหัวออกเอาหัวทิ้งนะครับ เราไม่เอาหัวนะเอาเปลือกมันครับอ้าวเพื่อนๆงงทำไมเอาหัวทิ้งเอาเปลือกมัน คือคนโบราณเขาไม่มี ตังค์ที่จะไปซื้อแคลเซียมที่ในเมืองมาใช้เขาก็จะเอาหอยจุ๊บเนี่ยเอาเปลือกมันเนี่ยเอามาทำเป็นแคลเซียม แคลเซียมแทนแคลเซียมที่ซื้อตลาดที่เขาเป็นบำรุงกระดูกให้ไก่กินนะครับเนาะ อ้าวโอเคเราได้หอยจุ๊บมาเอามาสัก3ขีดปลาช่อน1 กิโลหอยจุ๊บ3ขีดเปลือกมันนะครับ ต่อไปก็คือหญ้าแห้วหมู หญ้าแห้วหมูนะครับ มัน <coughs> ก็เกิดตามบ้านเราตามลานบ้านเรานะครับมันจะมียาขึ้นอยู่ถ้าเพื่อนใครไม่รู้จักก็ลองถามคนเฒ่าแก่ดูเขาก็จะบอกเราว่าหญ้าแห้วหมูเป็นยังไงอันนี้เอามาจาก3ขีดครับมา3ขีดกันเอามาล้างดีๆแล้วก็เอามาตากแดดไว้ให้มันแห้งนะครับ ตัวที่4ก็ ยาแผ่นน้องเหล้าครับเอามาสักแผ่นหนึ่งนะครับ หญ้าแห้วหมูนี่มันบำรุงอะไรเพื่อนๆก็ลืมบอกไปหญ้าแห้วหมูนี่บำรุงหัวใจครับบำรุงเลือดนะครับดีมากและตัวยาอื่นสารอื่นก็มีในตัวนี้แต่ตัวหลักๆก็แบบนี้ครับ ส่วนยาแผ่นเนี่ย ก็ไม่ต้องบรรยายเพราะว่า พวกสมุนไพรมันเยอะแยะอยู่แล้วตัวนี้นะครับ ของคนกินแต่เอามาให้ไก่กินก็ทดแทนสมุนไพรที่เราหาเพิ่มเติมไม่ได้นะครับเนาะ ตัวที่5ก็คือน้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งป่านะครับน้ำผึ้งป่าน้ำผึ้งแท้นะครับเอามา เตรียมไว้สักแก้วหนึ่งสองแก้วก็ว่าไปเผื่อไม่พอนะเนาะ ทีนี้ได้ตัวอย่างมา5อย่างทำไงใช่ไหมครับทำไงครับก็ปลาช่อนปลากั้งนี่ก็เอามาย่างไฟให้สุกแล้วก็สับแล้วก็ตำให้ละเอียดให้เป็นผงมันป่นให้เป็นป่นนะครับ หอยเหมือนกันเปลือกหอยก็เอามาตำให้เป็นผงเลยนะครับให้เป็นผงเลย ยาให้หมูก็ตำให้มันละเอียดเลยนะครับ ยาแผ่นนี่ก็ตำให้ละเอียดเลยครับ ทุกอย่างละเอียดหมดแล้ว เอามาคลุกเข้ากัน คลุกเข้ากัน แล้วก็เอาน้ำผึ้งเทใส่ แล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็ปั้นเป็นลูกกลอน ก็พอดีเท่านิ้วโป้งมือหรือนิ้วชี้ก็ให้เป็นคำหนึ่งไก่คำหนึ่งครับนิ้วโป้ขนาดนิ้วโป้ได้อยู่ คำหนึ่งนะครับเนาะ แล้วก็เอาไปตากแดดไว้สัก2แดดแล้วก็ใส่กระปุกไว้ใส่กระปุกไว้ดีๆปิดฝานะครับ แล้วก็ต่อไปก็ ไปหาบอระเพ็ดมา แล้วก็กระชายมาเอา2อย่างนี่ครับบอระเพ็ดก็มาหั่นเล็กๆกระชายก็ตัดเป็นท่อนประมาณสักเซน2เซน แล้วก็ใส่กระปุกดองน้ำผึ้งไว้ด้วยกันนะครับเอาไปกินคู่กัน กินคู่กัน นี่ครับยาบำรุงไก่ชนแค่นี้ก็ไก่ท่านก็กำลังนี่สุดยอดแล้วครับ บินปลอแล้วหน้าแดงแล้วครับ ทีนี้เพื่อนๆมือใหม่ก็งงว่าเอ๊ะสมมติว่าผมจะไปใช้ผมจะใช้ยังไงใช่ไหมครับ แล้วก็จะมาคุยเลยครับว่าใช้ยังไงเนาะสมมตินะครับสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยเอาไก่ออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอามา ให้น้ำรีดน้ำรีดอะไรให้ครบน้ำอุ่นแล้วก็ว่าไปเสร็จแล้วก่อนที่จะไปกาดแดดใช่ไหมครับเพื่อนๆก็ให้ยาลูกกลอนคำหนึ่ง บอระเพ็ดสัก 2-3 ท่อนเล็กแล้วก็กระชายสักชิ้น2ชิ้นหนึ่ง แล้วก็มะเขือเทศมะเขือเทศนี้ก็ไปซื้อตลาดมาเอามาแช่น้ำให้มันละลายก่อนให้มันสารเคมีออกแล้วก็ผ่าเป็นซีกสักลูกหนึ่งสัก4ซีกให้กินชิ้นหนึ่งพอนะครับ ตามด้วย ไส้แตงกวานะครับสักคำสองคำครับ แล้วก็ถั่วลิสงดิบสัก 2-3 เม็ดนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีกล้วยน้ำว้าเพิ่มมาหน่อยนะครับ ก็กินแค่นี้แหละครับ ให้มันกินแล้วก็เอาไปเข้าสุ่ม ครอบสุ่มไว้เพื่อจะตากแดดใช่ไหมครับแล้วก็เราก็จะเอาข้าวมันกินข้าวมันก็เอาข้าวเปลือกมาเนี่ยกะให้มันกินตั้งให้มันกิน ให้มันกินประมาณครึ่งชั่วโมง อิ่มไม่อิ่มเราเอาข้าวออกมาอย่าไปแช่ข้าวไว้ครับอันนี้รุ่นเราจะดูว่าคนเก่าๆเขาจะบอกมาหรือว่าเราไปดูต่างศึกษามาเขาจะรู้เพราะว่าถ้าเอาแช่ไว้ไก่มันจะเคย มันจะกินมันจะไม่กินข้าวมันก็จะเล่นไปเขี่ยไปครับรีบกินรีบเพราะว่าหลังปุ๊บมันจะรู้ว่าข้าวไม่อยู่มันจะรีบกินนะครับ ไก่ที่เป็นอย่างนั้นนะครับ พอตกตอนเย็นมาก็เราก็เอามาให้น้ำให้ท่าอะไรให้ไก่ตอนเย็นประมาณ 3-4 โมงเย็นก็ให้กินข้าวให้กินข้าวเหมือนเดิม ออกกำลังกายนิดหน่อยแล้วให้กินข้าวแล้วก็ ให้กินกล้วยน้ำว้าสักคำสองคำครับมันถ่ายง่ายแล้วก็ ยาฮีโมวิตเม็ดสีแดงเอาสักครึ่งเม็ดนะครับอย่าให้มันกินเยอะ ถ้ากินเยอะมันจะอ้วนนะครับมันบำรุงประสาทครับไก่ก็จะ ตื่นตัวดีครับแล้วก็ให้มันนอนก็ทำแบบนี้ครับแค่นี้ไก่สั้นก็สามารถตีออกบ่อนได้แล้วตามบ้านเราเลือก จะเป็นบ่อนเงินพันเงินหมื่นก็เข้าได้ครับ แค่นี้เองครับนี่คือสูตรแรกครับ ทีนี้ตัวที่สองตัวนี้สำคัญครับตัวนี้หายากมากเขาลืมกันไปแล้ว จริงๆผมก็ทำมาแล้วนะครับใช้ได้ดีมากเลย ตัวที่สองคือที่มาแทนปลากั้งก็คืองูเห่าครับ เพื่อนๆงงจะงูเห่าทำยาไก่งูเห่านี่เป็นยาชั้นดีนะครับเพื่อนๆเราไปศึกษาดูไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยจีนนี่เวียดนามนี่ลาวพม่านี่หรือแม้แต่ฝรั่งบางค่าเขาก็เอางูครับมาทำเป็นยาสมุนไพรนะครับเป็นกระสายยาอย่างเนื้องูเนี่ยเนื้องูเห่าเนี่ยเป็นยาบำรุงกำลังชั้นยอดเลยเนื้องูกระดูกงูเนี่ยเลือดงูเนี่ยดีงูพวกเนี้ยสำคัญมากเลยนะครับสุดยอดนะเลย สมมติว่าเพื่อนๆไปไล่ไปนาครับไปเจอหมากงหมากัดงูมันตายเนี่ยก็เอาตัวมันมาเอามาแล้วก็ผ่าท้องมันเอาดีออกก่อนดีเอาออกไว้เพื่อจะ เอาไว้ผสมน้ำผึ้ง เพื่อจะไปคนกับยาลูกกลอนจะได้เข้ากันนะครับเนาะ ส่วนตัวงูเนี่ยก็ประมาณสักกิโลนึงเอาก็เอามาเหมือนเดิมครับย่างไฟให้สุกเลย แล้วก็สับ แล้วก็ตำไม่ต้องกลัวเรื่องกระดูกครับกระดูกงูเห่ามันจะเปราะมันจะเป็นยุ่ยๆไม่เหมือนกระดูกงูตรง ไม่เหมือนกระดูกงูสิงงูอย่างอื่นนะกระดูกงูเห่ามันจะยุ่ยเคี้ยวง่ายมันจะกระเปาะครับมันจะแปลกงูเห่านะครับกระดูกมันเปราะไม่เหมือนกระดูกงูทั่วไปนะครับเนาะเพื่อนๆก็ลองดูนะเนาะ ก็เหมือนเดิมเอามาตำให้ละเอียดแล้วก็ผสมกับตาส่วนเหมือนเดิม ไก่ที่มันกินงูเห่าเนี่ยมันจะดุครับพี่น้องมันจะดุ มันจะกัดครับไก่พวกเนี้ย พี่น้องลองดูนะครับเนาะก็ลองดูเชื่อไม่เชื่อผมก็ลองดูก่อนนะครับถ้ามันดีก็เอาใช้ต่อนะครับเนาะ แต่ถามว่ามันจะดีเท่ายากระปุกเขาไหม อันนี้ก็ต้องลองดูครับว่ามันจะดีเท่าเขาไหมนะครับเนาะ ก็แต่เขาใช้มาเขาก็ใช้มาไม่ได้ว่า ไม่ได้ไปแข่งขันกับใครก็ให้เพื่อนๆลองดูตามพื้นบ้านเราหาได้ก็ใช้ไปนะครับเนาะเราไม่เข้าไม่ถึงในเมืองเราก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปนะครับเนาะอันนี้ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับเนาะลองทดลองนี่คือยาที่เขาไม่ใช้กันแต่ผมใช้มาแล้วครับดีจริงๆยังไงก็ฝากเพื่อนติดตามด้วยครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ